Hello, good morning everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของ weather weather W E A T H E R weather ที่แปลว่าอะไรคะลูก สภาพอากาศใช่ไหมคะ ลืมกันหรือยังคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสภาพอากาศ เรามาทบทวนคำศัพท์กันนะคะ vocabulary vocabulary แปลว่าคำศัพท์นะคะ คำศัพท์แรกนะคะ ทบทวนกันนะ ก็คือคำว่า sunny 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 แปลว่า มีแดดจ้าใช่ไหมคะ มีแดดจ้าหรือว่าอะไร อากาศแจ่มใส คำต่อไปค่ะคำว่า raining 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 ก็คือ ฝนกำลังตกใช่ไหมคะ คำต่อไปค่ะคำว่า snowing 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 ก็คือ หิมะกำลังตกครูบอกแล้วใช่ไหม ถ้ามี ing ing แปลว่ากำลัง ing ing ก็คือ ing เนี่ย จะแปลว่ากำลังคำต่อไป cold cold ที่ครูเขียนไป คอควายสระโอ คอควายลอลิงดอเด็ก ตรงนี้ไม่ใช่สระอุนะ จุด จะอ่านว่า cold จะออกเสียงดึดึอะดึดึแต่ออกเบาๆ cold แปลว่าหนาวเย็น คำต่อไปค่ะ hot hot นี่ตัว T ออก t hot แปลว่าร้อนใช่ไหมคะ ส่วน windy windy แปลว่า มีลมแรงอ่ะสิ่งที่นักเรียนต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือการทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 44 และหน้าที่ 45 นะคะ โดยหน้าที่ 44 เขาให้นักเรียน match the words to the picture match the words to the picture ก็ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์และภาพนะคะ อย่างเช่น ครูจะทำเป็นตัวอย่างข้อหนึ่งนะคะคำแรกลูกคำแรกของเราก็คือคำว่า windy windy นักเรียนคิดว่า windy คือภาพไหนคะ ครูคิดว่าคือภาพ 6 ค่ะ ภาพที่ 6 นักเรียนก็โยงเส้นมาเลยค่ะ ส่วนข้อที่เหลือข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ ดูให้ดีค่ะ คำศัพท์จับคู่กับภาพให้ถูกต้องนะคะลูก ส่วนหน้าที่ 45 นะคะ มีอยู่ 2 ข้อใหญ่ก็คือข้อ 2 และข้อ 3 นะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่าให้ circle the words then write each word ก็คือให้นักเรียน วงกลมคำศัพท์ที่ในช่องตารางเนี่ยค่ะ นี่เขาให้ตัวอย่างมาแล้ว ก็คือคำว่า raining วงแล้วได้คำศัพท์มาแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนนำคำศัพท์มาเขียนให้ตรงกับรูปภาพ เห็นไหมเขาเขียนตรงนี้ค่ะ raining raining ก็คือฝนกำลังตกเห็นไหมตรงกับรูปภาพพอดีเลย ส่วนคำศัพท์อีกที่เหลืออีก 5 คำ นักเรียนสังเกตดูให้ดีนะในตารางนี้ อย่าลืมนะคะ วงก่อนเขียน เอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ครูจะทำให้อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือคำว่าครูได้แล้วคำว่า hot hot H O T hot แปลว่าร้อนใช่ไหมลูก ภาพไหนอะภาพที่ 3 ค่ะ H O T hot ร้อน เรามาดูข้อที่ 3 ใหญ่กันค่ะลูก ข้อที่ 3 ใหญ่เขาบอกว่า listen and write the numbers listen and write the number ก็คือให้ฟังค่ะ เดี๋ยวครูจะมีเสียงให้นักเรียนฟัง และนักเรียน write the numbers ก็คือเขียนตัวเลข อย่างเช่น ถ้าเขาพูดว่า number one sunny number one sunny แสดงว่านักเรียนเขียนเลขที่ 1 ตรงที่ภาพที่เป็นแดดจ้า ก็คือภาพนี้ค่ะ ภาพ C นี่ตัวอย่างนะคะ แล้วเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
Practice Book, Unit 5. Exercise 3. Listen and write the numbers.
What's the weather like today?
Number 1, it's sunny. Number 2, it's hot. Number 3, it's raining. Number 4, it's snowing. Number 5, it's cold. Number 6, it's windy.